เมื่อเข้าเกมมาแล้วเราให้คังุระมายืนไว้เนี่ยเราก็ลองถามดูสิฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอเธออะชอบเอสจริงเปล่า
그건
เรื่องนั้นเนอะฉัน
말 하지 않겠어요.
ขอไม่พูดแล้วกันค่ะมีพิรุธ
절 늘 재미있 들려 주는 당신이 제 소중한
จัดๆมีพิรุธจัดๆแบบนี้ เราก็ต้องสืบต่อไหนลองเล่าเรื่องของเพื่อนๆมาสิ เล่าสิ่งที่เอสต้องการปกป้องสิโอละอยู่ข้างหลังฉันไว้นะฉันน่ะจะปกป้องเธอด้วยชีวิตไม่ยอมให้เธอเจ็บตัวแน่ผนึกโอโรจิต้องไม่ได้รับผลกระทบโอ้
이고 싶은 건
ท่านเอสต้องการปกผนึก
봉인뿐인가?
ปกป้องแค่ผนึกเท่านั้นเหรอคะอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนั้นหรอก
저는
ท่านดูห่วงแต่ผนึก
걱 정이 되지 않나요?
ไม่ห่วงฉันบ้างเลยเหรอคะ
조금 도?
แค่สักนิดอะก็ไม่เลยเหรอคะ เธอเป็นคนสำคัญแล้วก็มีค่ามากเลยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะฉันอยากได้คำพูดแบบนี้ก็จริงอะแต่พอได้ยินแล้วเนี่ยหน้าก็แดงเลย
막상 제 소 중한
ก็ปล่อยเขาอยู่กันสองคนในห้องโถงก็แล้วกันนะครับ